ในโลกนี้ไม่มีดวงชะตาใด จะดีหรือร้ายอย่างเดียว ฉะนั้นเองไม่ว่าโหรจะเก่งแค่ไหน ก็ไม่มีทางให้ฤกษ์กำเนิดคน เมืองได้ดีทั้งหมดหรือร้ายทั้งหมด แต่โหรเก่งๆจะซ่อน หรือสะกดความร้ายได้มาก และส่งผลให้ด้านดีบังเกิดในดวงชะตามากกว่าร้าย เช่นเช่นดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ ที่ถือกำเนิดท่ามกลางความแตกแยกภายใน และภัยสงคราม คณะพญาโหราธิบดี และชีพ่อพราหมณ์ที่ให้ฤกษ์กำเนิดเมือง ต้องเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดขณะนั้น คือเมืองจะมีเรื่องยุ่งวุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทว่าจะสามารถรักษาเอกราชได้ตลอดไป วันนี้หยิบเหตุการณ์จริงมาพิสูจน์ความขลังของเมืองที่วุ่นวาย แต่รอดปากเหี่ยวปากกามาทุกครั้ง ฟังวิธีคิดของคณะผู้ให้ฤกษ์กำเนิดเมืองแบบวุ่นวาย แต่รอดดังนี้ หลักใหญ่ การใช้รูปดวงชะตากรรไกรหนีบแล้วคลายออก อธิบายว่าดวงชะตาที่มีบาปเคราะห์หรือดาวร้าย อันประกอบด้วยพระอาทิตย์ พระอังคาร พระเสาร์ พระราหู บีบลัคนา มีบาปเคราะห์เหล่านี้อยู่ทางหน้าและหลังลัคนา โดยลัคนาอยู่กลางนั้น เรียกดวงชะตากรรไกรหนีบผล ชีวิตตกทุกข์ได้ยากไร้อิสระ ถ้าเป็นคนเหมือนอยู่แบบน้ำท่วมปากจุ่งยากอึดอัดใจตลอดชีวิต ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์วางพระราหู ดาวร้ายตัวเอ ที่มีวิธีการเดินตามเข็มนาฬิกาไว้ ที่ราศีมีน อยู่หลังลัคนา ขณะที่วางพระอังคาร ที่มีวิธีการเดินทวนเข็มนาฬิกาไว้ ที่ราศีพฤษภอยู่หน้าลัคนา ซึ่งเมื่อดูตามลูกศรแล้ว จะคล้ายๆกับว่าสองดวงนี้ผ่านการช่วยกันบีบราศีเมษที่ลัคนาเมืองสถิตอยู่แล้วกำลังเดินแยกย้ายจากกันแบบทางใครทางมัน และนี่คือคำอธิบายหลักการออกแบบให้เมือง แม้จะมีวิกฤตเกิดขึ้นแค่ไหน ตามวาระที่ดาวร้ายให้จังหวะอาละวาดบีบลัคนาเมือง แต่ในที่สุดก็ต้องคลี่คลายในที่สุด นั่นคือดาวร้ายต่างเดินแยกจากกันไปคนละทาง ก่อวิกฤตครั้งใหม่ คลี่คลายสลับกันไปเช่นนี้เรื่อยๆ หลักเกณฑ์ต่อมามีได้ก็มีเสีย มีเสียก็มีได้ เกี่ยวกับพระอังคารที่วางไว้ที่ราศีพฤษภนั้น ทางโหรเรียกนำหน้าลัคนาเมือง หรือเป็นศูนย์พาหะ จึงเป็นดาวที่มีความสำคัญมากๆ เพราะนอกจากจะนำหน้าลัคนาเมืองแล้ว ยังเป็นดาวประจำชีพของเมืองด้วย และผลมันก็คือ ด้านดีพระอังคารเป็นเจ้าของความกล้า ขยัน ลัทธิทหาร ฉะนั้นคณะโหรจึงวางให้ความของคนไทย และลัทธิทหารเพื่อนำเมืองรอดปลอดภัย ส่วนด้านร้ายเพราะอังคารเป็นเจ้าของการทะเลาะเบาะแว้ง อารมณ์ฉุนเฉียวร้อนแรง รวมทั้งกลอุบายที่ใช้ประหัตประหารกัน จึงอย่าแปลกใจที่อาการวุ่นวายแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งในเมืองเกิดจะเป็นระยะระยะแถมมาให้ ด้านดีพระอังคารที่ดาวประจำชีพเมืองนี้ สถิตที่ราศีพฤษภได้มาตรฐานปรเกษตร คืออ่อนแออาภัพลัทธิทหาร หรือความกล้าขยันใดๆ จึงควรเสียสละทำเพื่อประเทศชาติ คนทำจึงจะอยู่รอดปลอดภัย หากซ่ามากจะเกิดปัญหา ด้านดีพระอังคารที่ราศีพฤษภได้ มาตรฐานราชาโชคหรือโชคใหญ่ ขนาดระดับพระราชาจึงจะได้ และนั่นคือวิกฤตการณ์เมืองใครออกครั้งใด จะมีโอกาสที่คุณงามความดี ระดับราชาโชคตามมาตลอด มีดีก็มีเสีย มีเสียก็มีได้เกี่ยวกับพระราหู หลักสำคัญในการให้ฤกษ์กำเนิดนั้น ต้องวางพระราหู ดาวร้ายตัวเอ ที่เปรียบได้เหมือนด้วง มอด กัดกร่อนทุกดวงชะตาเอาไปไว้ ในจุดที่ไม่สามารถทำร้าย หรือให้โทษกับลัคนา เช่นวางไว้ในภพอริมรณะ หรือวินาศกับลัคนา ฉะนั้นดวงเมืองที่พระราหูถูกวางไว้ ตั้งหลังลัคนา หรืออยู่ในภพวินาศนั้น นอกจากความมุ่งหวังที่จะได้ดวงเมือง เป็นแบบกันไกรหนีบขณะใครออกแล้ว คณะพญาโหราธิบดี คงจะเห็นประโยชน์ใหญ่อีกหลายอย่างคือ ได้ซ่อนความร้ายกาจของพระราหูให้วินาศไป หรือลดความร้ายกาจลง แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะ พระราหูที่วางไว้ภพวินาศก็มีส่วนร้ายแถมมาก็คือ พระราหูภพวินาศนี้ เป็นหนึ่งในกลุ่มที่เรียกว่าดวงแตกร้าว ที่จะส่งผลความทุกข์ยากแถมมาให้ตามโฉลก ราหูสองสี่ซ้อนแทรกซ้ำสิบสอง ผลที่เห็นได้ชัดคือ เรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน กินสินบาทค่าสินบน ที่พระราหูเป็นตัวแทนอยู่ ไปดิ้นดิ้นคุกคักแอบทำ กันสนั่นหวั่นไหว หน้ามืดตามัว ไร้อย่างอาย และนั่นคืออาการของพระราหู การวางพระพุธตัวแทนภพอริ ปัญหาอุปสรรค ศัตรูของเมืองไว้หลังลัคนาหรือภพวินาศเพื่อให้ศัตรูอุปสรรควินาศไป พระพุธเป็นสีหรือสิริมงคลวันเกิดของเมือง ที่ถือกำเนิดวันอาทิตย์ เมื่อไปอยู่ภพวินาศพลิกพื้น คือเมืองไม่วินาศเสียอะไรแต่ได้กลับมาตามโฉลกเสียอยู่ในวินาศใน ลุลาภะอันใด ที่เสียแต่ก่อนคืนมา วางพระศุกร์หกตัวแทนภพปฏิ ศัตรูที่เปิดเผยของเมืองไว้หลังลัคนาหรือภพวินาศของเมืองเพื่อให้ศัตรูเปิดเผยเปิดหน้าวินาศไป พระศุกร์เป็นกาลกินีวันเกิดของเมืองที่ถือกำเนิดวันอาทิตย์ถูกวางไว้ที่ภพวินาศพลิกจากร้ายให้คุณกับลัคนาเมืองตามโฉลก กาลกินีอยู่วินาศลาภเหมือนมาที่หวังไว้ และศัตรูหักโค่นเมืองไม่ได้ เอาชนะศัตรูหมู่อมิตรได้ตลอด อันเป็นไป ตามอาการเมืองรอด การวางพระเสาร์หัวหน้าดาวรักเทพเจ้าแห่งความระทม ตัวลักินีชาติของเมืองที่เป็นกรรมเก่า ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ถูกวางไว้ที่ราศีธนู ซึ่งเป็นดินแดนของโชคศาสนาศีลธรรมและความสงบสุขของเมือง เหมือนกับให้ความทุกข์ไปอยู่ที่วัดหรือใกล้ชิดศาสนาเพื่อกล่อมเกลาจิตใจ ที่ราศีธนูนี้ดาวพฤหัสห้าซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ก็สถิตอยู่ขณะเมืองถือกำเนิด จึงมีอำนาจและเข้มแข็งมากกว่าพระเสาร์ซึ่งเป็นเพียงผู้อาศัย อ่านใจว่าคณะโหรใช้พฤหัสบดีซึ่งเป็นหัวหน้าดาวดีสีหรือสิริมงคลที่ติดตัวเมืองมาแต่กำเนิด หรือเห็นว่าเป็นหัวหน้าเทวดาประจำเมืองไว้คุมความร้ายกาจของพระเสาร์ตลอดไป ผลคือ ทั้งฝ่ายดีฝ่ายร้ายในเมืองต่างคอยคุมเชิงกันอย่างที่เราเห็นกันมาตลอด ขึ้นอยู่กับว่าขณะใดฝ่ายไหนจะเข้มแข็งกว่ากัน แต่ในที่สุดก็กลับมาที่เมืองรอดและคลี่คลายได้ทุกคราวตามหลักดวงชะตาจนกว่าจะไม่มีเมืองรัตนโกสินทร์ สุดท้ายเมื่อได้อธิบายหลักโหรถึงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์วุ่นวายแต่รอดปลอดภัยแล้วคำถามคือ หากขยายหรือย้ายเมืองหลวงแล้วชะตาเมืองจะปลัดไหม คำตอบคือไม่เปลี่ยน ทางนี้เป็นไปตามหลักที่โหรภิญโญคงเจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ท่านอธิบายง่ายๆคือ เมืองเหมือนคนเกิดครั้งเดียวคือวินาทีที่วางเสาหลักเมืองหรือหากเป็นคนคือเวลาตกฟ้า หลังจากวินาทีที่ถือกำเนิดแล้ว จากนั้นคือลีลาชีวิตไปจนตาย เช่นจบการศึกษา แต่งงาน บวช ฉะนั้นเมืองรัตนโกสินทร์ถือกำเนิด เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีแล้ว ต่อจากนั้น รวมทั้งการจะย้ายหรือขยายเมือง ก็เป็นเพียงหนึ่งในลีลาชีวิตของเมืองเท่านั้น ไม่ว่าจะขยาย หรือย้ายเมืองหลวงไปที่ไหน เมื่อใด แต่ดวงเมืองเดิม หรือกำหนดของกรุงรัตนโกสินทร์